โอเคครับผมปรบมือกับพี่ช้างหน่อย นี่แหละฮะคือความมหัศจรรย์ของงวงช้างนะครับผมนะนอกจากนั้นงวงของช้างนะครับเขายังสามารถนะฮะแบกหรือว่ายกน้ำหนักได้มากกว่า 250 กิโลฮะนะครับและที่สำคัญนะฮะยังสามารถที่จะว่าเวลาหายใจก็ผ่านงวงเขาว่ายน้ำได้ด้วยนะเหมือนเขามี snorkel เวลาที่เราดำดูปะการังอ่ะดูปลาน่ะนี่คือเวลาที่เขาว่ายน้ำเขาจะชูงวงขึ้นมาเหนือผิวน้ำกันนะฮะและที่สำคัญนะครับพลังลมจากตัวเขามีเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะมาเลยดีกว่าครับนี่มาดูว่างวงของช้างเวลาที่เขาเป่าออกมาแล้วลมจะแรงแค่ไหนปรบมือต้อนรับกันหน่อยดังกว่านี้โอ้นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าการเป่าลูกดอกใส่ลูกโป่งจะแตกหรือไม่นะครับเชือกนี้มีชื่อว่าน้องแบมแบมเชือกใหญ่มากเอาละฮะแบมแบมครับเดี๋ยวเรามา test ดูก่อนแล้วกันว่าได้ไหม test ดูนะอ่ะเขาจะสอดงวงนะครับผมคือว่าถ้าเป็นคนเราคือคมฮะพร้อม 1 2 3 มามามาและโอ้ยอุตส่าห์ลุ้นเอาใหม่เอาโอ้โหบรรจุเลยนะฮะดอกแรกแตกหรือไม่แตก 1 2 3ยังไม่ได้คาบเลยดีๆฮะ 1 2 3ไปปรบมือให้กับเขาก่อนปรบมือ2 ครั้งแล้วนะฮะถ้ายังไม่ทำยังก่อไฟได้เลยด้านหลัง 1 2 3เฮ้ยทำไมครับเอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากนะท่านผู้ชมครับหรือว่าน้องนักเรียนครับไม่เป็นไรฮะปรบมือกับพี่ช้างหน่อยโอเคครับเนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างร้อนมากขนาดเราร้อนขนาดนี้นะฮะน้องช้างเขาก็ร้อนเหมือนกันนะครับช้างจะไม่มีต่อมเหงื่อที่จะระบายความร้อนแต่เขาสามารถระบายความร้อนได้ด้วยโคนเล็บเห็นไหมฮะเล็บช้างอยู่ตรงไหนครับข้างล่างเล็บข้างหน้านะฮะจะมี5เล็บข้างหลัง4เล็บไม่เหมือนกันระบายความร้อนออกมาก็คือผ่านใบหูเพราะว่าใบหูมี